เจาะลึกตัวละคร The Penguin สุภาพบุรุษอาชญากรรมหนึ่งในคู่ปรับตลอดกาลของ Batman เพนกวินนะครับหรืออีกชื่อก็คือ Oswald Chesterfield Cobblepot ปรากฏตัวครั้งแรกใน Detective Comics ฉบับที่ 58 ในปี 1941 ถูกสร้างขึ้นโดยบ๊อบเคนและบิลฟิงเกอร์ เพนกวินนะครับเป็นหนึ่งในศัตรูไม้เบื่อไม้เมาของ Batman และตัวละครตัวนี้นะครับผมก็ยังได้รับการยกย่องให้เป็นหนึ่งในวายร้ายที่ดีที่สุดของ Batman และเป็นหนึ่งในวายร้ายที่ยอดเยี่ยมที่สุดในวงการการ์ตูนเพนกวินนะครับถูกจัดอันดับให้อยู่ที่อันดับที่ 51 ในรายการ Top 100 Comic Books Villain of All Time นะครับของ IGN อีกด้วย ตัวละครตัวนี้นะครับผมเป็นมาเฟียในเมืองก็อตแทมที่มองว่าตัวเองเนี่ยเป็นสุภาพบุรุษแห่งอาชญากรรมอันดับหนึ่งมีลักษณะเป็นชายตัวเตี้ยและอ้วนมีจมูกที่ยาวสวมแว่นตาข้างเดียวพร้อมกับสวมหมวกทรงสูงและชุดสูททักซิโดและเพนกวินนะครับก็ยังมาพร้อมกับร่มที่เป็นเอกลักษณ์และเขานะครับก็ยังมีอาวุธที่เป็นร่มเทคโนโลยีสูงในหลายรูปแบบและร่มของเขานะครับก็เคยถูกใช้เป็นทั้งปืนแก๊สดาบหรือมีดหรือมินิเฮลิคอปเตอร์อีกด้วยนะครับผมและนอกจากนั้นนะครับก็มีอุปกรณ์ที่ไม่ธรรมดาอื่นๆอีกมากมายครับผมและเพนกวินนะครับผมก็ยังเป็นเจ้าของกิจการหรือบริหารไนท์คลับที่ชื่อว่า Iceberg Lounge นะครับผมซึ่งเป็นที่กำบังสำหรับกิจกรรมทางอาชญากรรมของเขานั่นเองครับผมและตัวละครตัวนี้นะครับผมได้รับการดัดแปลงในสื่อหลายรูปแบบไม่ว่าจะเป็นภาพยนตร์รายการโทรทัศน์หรือวิดีโอเกมและล่าสุดนะครับผมก็จะมีในเวอร์ชันซีรีส์ที่รับบทโดยคอลินฟาเรลจากภาพยนตร์ The Batman เวอร์ชันโรเบิร์ตแพตตินสันนะครับและในตอนนี้นะครับผมซีรีส์เดี่ยวของเขาก็พร้อมที่จะฉายแล้วนะครับบน HBO Go นะครับผมอย่าพลาดชมกันนะครับและทุกคนจะได้รู้จักชื่อเขาในนามว่า The Penguin
ลาโลภดูทุกเรื่อง